มาพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้มาแซ่บอยู่หน้าบ้านคือเก่าครับกับ เมนูผัด นกเจ่า นกเจ่าเขาว่า บินเจยเจิดหนีแต่มื้อนี้เอามากิน กับ ย่างเนื้อเสือฮ้องไห้
เปิดฝาเลย
กับคุณต้าครับมื้อนี้ หน้าบ้านต้าไง
โอ้ยครับ
นิดหน่อยอร่อยแน่ประเทศไทย ทั้งพี่ครับ
แล้วมีแม่ตั้งหากแล้วป่านี่ป่ะครับ
เจ้าของ
หืม
จุกุ้งครับหนึ่งหนวดงามครับ
ป่า แล้วมีแม่ตั้งหากวะ
ครับผม
ทำเลยเหรอ
กำลังย่าง
ย่างอยู่
มื้อนี้อุ้ย
อยากกินปลาป่ะ
บอกว่าป่า
มื้อนี้บ่กินดิบว่าซั่นว่า
สองกินก็พอแล้ว
จุนี่มื้อนี้ไอ้กุ้งมื้อนี้สิ
เออป่ายังทำเลย
ย่างย่างไปพม่า
แต่คนบางคำอยู่
กินมาหลายมื้อแล้ว
กินมาหลายมื้อ
ปิดไว้ก่อนครบก่อน
มะระครับ
ย่างกรุ้งย่างกรุ้ง
มะระกับอิหยังก็
เสือร้องไห้
ย่างเสือฮ้องไห้
ตัวนี้เสือร้องไห้
กาดหิน
คนกินก็จะร้องเหมือนเสือ
ลิ้นฟ้า
เฮ้ย เสียงหย่ำกรอบกรอบ
ครับ
วาซาบิเมืองไทยก็มี อันนี้ผัดหมอ ผัดนกครับ
พันนก
นกกระปีน้อย มันไม่นกเจ้าดอกว่าไปตัวที่แสดงซื่อ
เดี๋ยวเขาชิมก่อนนะยังไม่ได้ชิมอยู่
ๆนก
ตับตับนกเคยกินไหมตับนก
นกเป็ด
นกเป็ดน้ำ
ในตลาดนกเป็ดในตลาด
นกนกตลาด
ตับนกเลยครับ
นกเป็ด
กินกับ อันนี้
สรรหาไปทั่วแล้วครับกับแก้ม
อืม
อู้อู้อู้ยุงคือหลายแต่มันมาหน่อย
อืม
อืมมาแล้วโอ้ย
เฮ้ยบอกนะพี่หนุ่ม
ต้มผัด ต้องเสียไป
มาแซ่บมานวลกันเด้อพี่น้อง เลยจุเสือเบิ่งกันเด้อ
สุดยอดเลยว่ะมัน
อืม
บ่แม่นแจ่วขมบ่มื้อนี้
มัน บ่
เดี๋ยวผมหมดได้เอาอันนี้มาแล้วบี้
เข้ากันเนี่ย
บี้อยู่เฮือนเด้
ไอ้ต่างหากตัวนี้มันเข้ากันอยู่
ไปกินอยู่บ่
เข้ากันแล้วอย่างเป็นหน่วยเลย
โอ้
เข้ากันไปเลยสิบเอ็ด
กัดเป็นเนื้อมันกรอบ
อืม
เข้ากันขับว่ะ
บ่ต้องหาแต่เฮ็ดแจ่วขมดอก
อืมเข้ากันเนี่ย
มันก็ขม
มันก็แซ่บแล้วกินอันนี้กับอันนี้ มีข้าวเหนียวป่ะครับ เออเขาว่ากินได้ได้สิ อืมต้องกินแบบเนื้อเหลืองๆแล้วจังแซ่บ
อืม
เดี๋ยวชิมกับอันนี้เบิ่ง
คักคักคัก
เหมือนบ่ คำลำลือบ่
ถือข้อพี่น้อยอยู่แล้วแม่นบอก
อืม
มีแต่ของมาหน่อยกินได้เลย มื้อนี้
อาบน้ำก็น่าว่าเดี๋ยวนอน เด่นไปมั่ง
มาพี่น้อง
เอาก็ซื้อผัดสปาเกตตีมันกินแล้วมื้อนะ
ต่อต่อกุ้ง คนหนึ่งหนวดงามเพิ่นย่างกุ้งออกมาแล้วนี่
กินไปแล้วเบิดแล้วชุดหนึ่ง
กินหมดไปแล้วเหลือแต่หัว ผัดนก เสือฮ้องไห้ย่างเสือฮ้องไห้
เนี่ยอันใหม่กำลังลง
เจียวมะระขมขมบักลิ้นฟ้า
เนี่ย
พี่พี่น้อง
ตอนใหม่กำลังลง
เสือฮ้องให้ ไฟแดงๆ
เสือสะอื้น
ไฟไฟบ่ค่อยนี่ปานใด
อ๋อ นี่แหละซ้ำกำลังงาม
งามแล้วไฟ
อบอบไปเรื่อยๆแล้ว
อืม
โอ้มันสุกเร็ว
เพราะพวกนี้มันบ่ต้องสุกไง
อืม
เนี่ยปิดเด้
สุดยอดปิดไว้ มาแซ่บให้พี่ให้น้องเบิ่ง
มาเดี๋ยวจะให้เจ้าเครื่องกุ้ง
อ้าว
เอ่อเจ้าของซ่องพี่น้องเป็นคน
โอ้ย
โอ้โอ้เบิ่ง
โซ่ คำโอโอเบิ่งมีหยังเสียวอีหยัง
เจ้า
โอ
เสือเสือเสื
ให้
้ยเอาเสือเอากุ้งที่ละคำโอโอก็ได้ตัวน่ะ
อ
โอ้ย
โอ้ยเพื่อสิแก่ได้เอาซ้ำนี่แหละ
อืมให้กุ้งสด
พอข้ากำลังแซ่บอยู่
เออ
มาเรื่อยมาเรื่อยพี่ฤทธิ์
ตามด้วยมะระครับผมมะระขี้นก มันเดือดสอนแสงเนาะมันอันนี้เนาะ
มาเลยมืด
มันก็บ่ได้มืดดอกมันได้
โอ้สุดยอด มันมันคักเนาะ
สมคำลำลือบ่
อืมคือแซ่บอีหลีมันแล้วก็มาตัดกับผมขม
นี่ครับผม
อุ้ยมัดมักหอมแห้งสุดยอดเลย
ฝีมือเขา
กุ้งน้ำจิ้มซีฟู้ดครับจุกุ้งแล้วก็ตัวนี้ผัดเผ็ดนกมาจากข้างบ้านครับ
นกเจ่า บินเจยเจอนี้
นกเจ้า เสือฮ้องให้
สนับสนุนโดยโซดา
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
เอาสำนี้แหละครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับฝากช่องไว้น้ำแน่พ่อลูกทำกินในถิ่นไทยฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe น้ำแน่ได้พี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับสำนี้แหละ